กลับมารับชมข่าวภาคดึก เอ็น บี ที กันต่อนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปดูเรื่องของความคืบหน้าของคดีอาคารสตงถล่มนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของกรณีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของคุณทักษิณชินวัตรก็เขาเรียกว่ารักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ หรือไม่อย่างไรนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เองก็มีการพิจารณาค่ะว่ามีแพทย์ผู้ที่ให้ลายเซ็นว่าให้ตัวของคุณทักษิณเนี่ยไปรักษาข้างนอกได้
อืม ครับ
แล้วก็มีบทลงโทษไปแล้ว
ครับ
นะคะ ปรากฏว่ามีกลุ่มสวสายวิชาชีพแพทย์และสาธารณสุขค่ะ ก็ออกมาแสดงความเป็นห่วง กรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ใช้สิทธิ์ในฐานะของสภานายกพิเศษ ก็คือส่งความเห็นแย้งมติแพทยสภานะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการลงโทษแพทย์ สาม คน กรณีของชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะคะ คือถ้าหากว่ามีการแย้งไปเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าประชาชนอาจจะหมดศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะ เพราะว่าอย่างที่เข้าใจตรงกันดีเนี่ยกว่าที่จะมีการลงโทษได้ มันก็ต้องมีการไปดูทั้งหลักฐานพยานต่างๆที่ศาลใช้พิจารณา ถ้าหากว่ามันมีการแย้งแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าแพทยสภาอาจจะพิจารณาไม่รอบคอบหรือเปล่านะคะ ก็เลยเกิดคำถามนี้ เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมนายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุลสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาท่านออกมาแถลงนะคะว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีที่มีการบังคับใช้กฎหมาย และรัฐมนตรีส่งความเห็นแย้งมติแพทยสภา ซึ่งการเป็นในตำแหน่งสภานายกพิเศษนั้นถือว่าเป็นการให้เกียรติรัฐมนตรี ดังนั้นท่านนายแพทย์ประพลบอกแบบนี้นะคะว่าอย่าใช้เกียรติที่สภาวิชาชีพมาทำร้ายวิชาชีพแพทย์ ซึ่งหน่วยงานวิชาชีพทางการแพทย์นั้นไม่ใช่หน่วยงานทางการเมืองแต่เป็นเสาหลักของการกำกับมาตรฐานความปลอดภัยการคุ้มครองผู้ป่วย และทำรงไว้ซึ่งจริยธรรมทางวิชาชีพ หากว่ามีการแทรกแซงจากอำนาจภายนอก ย่อมเสี่ยงต่อการสั่นคลอนความเป็นอิสระ และการทำลายความน่าเชื่อถือของระบบวิชาชีพแพทย์และกระบวนการยุติธรรมด้วย ซึ่งสำหรับการ ลงโทษแพทย์ในที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าสิ่งที่ศาลใช้เป็นพยานแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวพยานหรือว่าหลักฐานเนี่ยก็ได้จากวิชาชีพแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ การชันสูตรบาดแผล ใบความเห็นแพทย์ ใบรับรองแพทย์ สิ่งเหล่านี้ต้องเที่ยงธรรม เช่นเดียวกับศาล หากว่าถูกเบี่ยงเบนไปเพื่อคนใดคนหนึ่งนั้น ความยุติธรรมย่อมเสียหายดังนั้นการออกใบรับรองหรือให้ความเห็นจากแพทย์ที่ไม่ได้เชี่ยวชาญตรงกับโรค หรือการผ่าตัดของผู้ป่วย อาจทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริง ยิ่งเอกสารนี้ถูกนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจให้ผู้ต้องขังออกมารักษาตัวนอกเรือนจำ ยิ่งส่งผลกระทบต่อความยุติธรรมโดยตรง อาจทำให้ระบบนั้นเสียความน่าเชื่อถือ และประชาชนก็ตั้งคำถามได้อย่างแน่นอนว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังกับกรณีนี้หรือไม่ไปฟังเสียงของวุฒิสภาและกรรมาธิการสาธารณสุขกันค่ะ
ผมขอยืนยันว่า กระบวนการตรวจสอบของแพทยสภาไม่ใช่ของเล่น และไม่ควรแทรกแซงจากอำนาจหรือการเมือง เพราะข้อมูลที่ใช้ตรวจสอบ อย่างเวชระเบียน ใบรับรองแพทย์หรือความเห็นแพทย์ มันไม่ใช่กระดาษธรรมดา แต่มันคือพยานหลักฐานที่ศาลใช้ตัดสินคดีจริงๆ ถ้าปล่อยให้มีการบิดเบือนข้อมูล จะส่งผลกระทบต่อความยุติธรรม และความน่าเชื่อถือของระบบทั้งหมด ไม่เพียงแต่มิติทางวิชาชีพแพทย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงศรัทธาของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ผมจึงขอร้องเรียนให้ทุกฝ่ายเคารพบทบาทขององค์กรวิชาชีพ ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง และร่วมกันรักษาความน่าเชื่อถือของระบบแพทยสภาไทย เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
คืออีกท่านหนึ่งนะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยสมาชิกวุฒิสภานะคะ คือท่านก็บอกว่าประเด็นที่ผ่านมามันก็มีการไปโยงเกี่ยวกับการเมืองเยอะค่ะทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านโฆษกกระทรวงการสาธารณสุขก็ออกมาพูดนะคะว่าหมอทั้งหลายเนี่ยเขาจะมารวบรวมรายชื่อกันทำไม ก็เลยอยากจะเรียนต่อท่านที่เป็นฝ่ายการเมืองนะคะ ว่ากระบวนการทางการเมืองเนี่ยที่เขามีการเรียกร้องกันเราทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรทีนี้มันจะมีการประชุมกันเกิดขึ้นของแพทยสภาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะ ตัวของคุณหมอวีรพันธ์เนี่ยท่านก็บอกว่าอยากจะให้กรรมการแพทยสภาทุกคนทำหน้าที่อย่างเที่ยงธรรม อย่าพยายามหลีกเลี่ยงการประชุมนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าลงความเห็นได้ครบถ้วนตามมโนธรรมเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรื่องนี้ชัดเจนขึ้นมาได้นั่นเอง
ครับ